สวัสดีครับอยู่ผมนิวนะครับ วันนี้ผมจะมาแจก Reshade นะครับ เป็นโทนละมุน โทนเย็นแบบนี้นะครับ เป็นโทนละมุนออกน้ำเงินฟ้าๆนะครับ แล้วผมจะทิ้งเครดิตไว้ให้นะครับ เป็นของคนใน YouTube เนี่ยแหละครับ ผมไปเจอมาก็ ขอเอามาแจกต่อนะครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งเครดิตไว้ให้นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยว เป็นอันนี้ครับเดี๋ยวของคนอะ จริงๆอ่ะมันอันนี้นะครับอันนี้คือติ๊กหมดเลย แต่ว่าผมเอาออกนะครับ ก็สามารถเอาไปปรับเปลี่ยนกันได้นะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากได้โทน ออกเย็นๆนะครับ ให้เราเอาอันที่2ออกนะครับ นี่ มันจะเป็นเบอร์อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์โซนต่างๆก็ได้นะครับ ว่าแบบแต่ละที่ โทนแสงมันเป็นไงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวอันนี้เลย มันก็ไม่ต่างกันมากนะครับ แต่ละที่โทนแสงนะครับ มันอยู่ที่เราปรับภาพนะครับ คลิปนี้ผมก็ปรับภาพ สูงนิดนึงนะครับ ไม่สูงหรอก ก็สูงอยู่นะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ มันไม่รู้ว่าจะรีวิวอะไรแล้วอะ Reshade มัน ไม่จำเป็นต้องรีวิวอะไรมากนะครับ โอเคครับ ก็ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เครดิตนะครับ แล้วก็ลิงก์โหลดไว้ให้นะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับ ไปโหลดเอานะครับ อยู่ใต้คลิปผมเนาะ ก็ จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ